สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางมาสู่ Finishing Series ในการฝึก Ashtanga ของเราแล้วนะคะ มาฝึกไปด้วยกันเลยค่ะ ให้ทุกคนนอนราบลงไปนะคะ หายใจออก หายใจเข้าใช้มือจับตรงก้น แล้วก็ประคองมาตรงที่กลางหลัง หนีบศอกเข้า Shoulder Stand หนึ่ง หมุนต้นขาด้านในเข้าหากัน สอง สาม ขมิบก้นไว้ สี่ ส่งเท้าขึ้นบนเพดาน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็สิบ ฮาลาสนานะคะ หายใจออก ดรอปเท้าข้ามศีรษะลงไป ปลายเท้าราบ ประสานมือ กดกำปั้นลงบนแผ่นแมท ปลายเท้าชิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด หายใจออก งอพับเข่าข้างใบหู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด ต่อไปอุดวาพัดมาสนา ใช้มือ support ตรงกลางหลัง อยู่มาที่พัดมาสนา position จากนั้นค่อยๆเลื่อนมือมาจับตรงที่หัวเข่า เหยียดแขนตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด เราจะข้ามพินดาสนาไปนะคะ จะไปที่มัตสยาสนาเลย ให้ทุกคนค่อยๆ โรดาวลงไป วางหลังบน หลังกลาง หลังล่าง กดศอกไว้ ยกอกขึ้น ปักศีรษะ ลงบนแผ่นแมท มือจับตรงที่ปลายเท้า เหยียดแขนตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด คลายเท้าออกไป เหยียดแขนออกไป เหยียดขา ประนมมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็แปด โอเค หายใจออก คลาย ต่อไปเราจะทำจากกาสนะนะคะ ขอถอยลงไปนิดนึง set up อยู่ที่ ฮาลาสนะ วางมือข้างใบหู ศอกชี้ขึ้น หายใจออก หายใจเข้า จัมตู ว้า จบแล้วสำหรับเซตของ Finishing Series นะคะ หวังว่าทุกคนจะคงจะสนุกนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย นามัสเตค่ะ